อันนี้โรงแรมฮิลตันนะคะ โรงแรมฮิลตันของไอซ์แลนด์เนาะ มาดูกันว่าแม่อันได้ผักอะไรมาบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ตอนนี้แม่อันกำลังจะเดินไปที่ร้านไทยนะคะ แล้วก็ร้านเวียดนามค่ะ ไปหาดูผักเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวแม่อันจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จากบ้านแม่อันเดินไปไม่ไกลร้านนะคะ น้องออริก็มาด้วยครับ ออริ ออริ เออ วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศที่ไอซ์แลนด์เนาะ ช่วงนี้ครึมๆค่ะ อึมครึมทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เป็นแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์เนี้ย เอ้ย เหลืองอร่ามไปทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ เหลืองอร่ามทั้งนั้นเลย อันนี้โรงแรมฮิลตันนะคะ โรงแรมฮิลตันของไอซ์แลนด์เนาะ นู่นนะแม่อันจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ตึกแถวๆนู้นนะคะแดงๆอะค่ะ ตกนะคะ ลมด้วย ฟืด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 นี่ร้านเวียดนาม ร้านอาหารเวียดนาม แล้วก็ร้านอาหารเวียดนามอยู่ฝั่งนู้น สองร้านติดกันเลยอ่ะ อุ้ย ไปร้านนู้นก่อนเนาะ ถึงแล้วจ้า ร้านไทยติดกับบ้านแม่อันนะคะเนี่ย สะดวกเดินมา แม่อันสั่งหัวปลีเข้าไว้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักไทยเนาะ ลูกมะกรูดมะละกอค่ะ แล้วก็มีขี้เหล็กด้วยนะขี้เหล็ก อันนี้ร้านเวียดนามนะคะอึ๊บอันนี้ก็จะร้านใหญ่เลยขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ก็ของแช่แข็งนะคะ ฝั่งทางนี้ แม่อันจะมาดูผัก มีผักอะไรเหลือมั่ง อันนี้อะไรเนี่ย หน่อไม้เหรอเนี่ย อุ้ย หน่อไม้
หัวมะม่วงน้ำดอกไม้
สดไหม
สด
อุ้ย น้ำผัก เหลือมีแต่ผักเก่าๆนะคะ เขาลด 50% นะคะ แม่อันได้อันนี้ไปไว้ใส่แกงเขียวหวาน ฝั่งทางนู้น อันนู้นลด 70% มะม่วงบอก ลูกละ 2,000 อุ้ย ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อันนี้น้ำ
อุ้ย ฝรั่ง ฝรั่ง ลูกเท่าไรดูนี่ อยากกินเกิน ใช่ไหม มาดูกันว่าแม่อันได้ผักอะไรมาบ้าง อันนี้ร้านคนไทยนะคะ ร้านคนไทยอ่ะ หัวปลีเนาะ หัวปลี 1,320 ค่ะ แล้วก็เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถุงละ 295 แล้วก็จะมีข้าวตังค่ะ ข้าวตังหน้าธัญพืชกล่องละ 1,000 ได้แบบนี้นะคะ ได้มาสี่ห่อ แม่อันกับน้องออลี่กินไปแล้วนี่สองห่อ แล้วก็ร้านเวียดนามเมื่อกี้ได้อันนี้มานะคะ เขาลด 50% น่ะ เพราะว่าผักอย่างอื่นมันไม่มีเลยอ่ะ มันมีแต่ผักเหี่ยวๆ แม่อันก็เลยจำเป็นต้องเอามานะคะ เพราะว่าแม่อันจะเอามาแกงเนาะ จะเอามาแกงเขียวหวานนะคะ มีหัวปลี หมดไป 600 ไม่ถึง 700 นะคะ ร้านเวียดนาม แค่เนี้ย แล้วก็แม่อันได้ใบนางรักนะคะ ของแม่อันสั่งเขาเนาะ สั่งเจ้าเดียวกับพี่พิมพ์มานะคะ เนี่ยค่ะ ถุงละ 800 ค่ะ เนี่ย ใบแมงลักแบบหอมๆเลยค่ะ แบบต้นเล็กๆอะเนี่ย หอมๆเนี่ยค่ะ ถุงละ 800 แม่อันสั่งมาสองถุง แล้วก็พี่พิมพ์เขาแบ่งถั่วมาให้กินนะคะ เดี๋ยวแม่อันจะทำแกงเขียวหวานเนาะ อยากกินใบนางรักก็เลยต้องทำแกงเขียวหวานพวกอะไรเงี้ยกิน อันนี้แม่อันซื้อมาจากร้านฟิสก้านะคะวานก่อนเนาะร้านฟิสก้าเนี่ยจะเป็นร้านอาหารของร้านเขาจะขายของถูกอะค่ะร้านเนี้ยจะขายของถูกที่สุดเลยอะค่ะแม่อันได้ลูกชิ้นปลามาค่ะ แล้วก็แบบลูกชิ้นปลาแบบบัวลอย เอามาใส่แกงนะคะ คงจะแกงใส่แค่นี้แหละค่ะพอนี่เป็นมะเขือที่แม่อานล้างแล้วนะคะก็จะได้แค่นี้แหละเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ จะบอกว่าใบนางรักหอมหอมเขาเอาแต่ยอดๆมาให้เนี่ยค่ะ แม่นก็จะกินสดด้วยแล้วก็ใส่กับแกงไปหน่อยนึงนะคะ หัวปลีนะคะ เดี๋ยวแม่อันจะใส่ เกลือกับน้ำมะขามเปียกนะคะไปที่น้ำเนาะไม่ให้หัวปลีเขาดำอะค่ะ ผ่าเลย เก่านิดนึงแหละเนี่ย แต่ก็โอเค หั่นฝอยๆ เดี๋ยวเอาอันนี้แช่ เอาฝั่งทางนี้ไปแช่ก่อน อันนี้แม่อันจะเอาเก็บไว้กินมาหลัง เสร็จแล้วค่ะขนมจีน น้ำยาแกงเขียวหวานเนาะผักเยอะๆค่ะเนี่ยค่ะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอันนี้จะเป็นข้าวเที่ยงของแม่อันเนาะตอนนี้5 โมงแล้วแต่ว่าเป็นข้าวเที่ยงเนาะเดี๋ยวกินเสร็จแม่อันก็ต้องตรวจน้ำตาลด้วยนะคะ เมื่อเช้าตรวจ800ค่อนข้างสูงไปนิดนึง7.8ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่ารอบนี้จะตรวจได้เท่าไหร่ เพราะแม่อันกินน้ำหวานไปด้วยค่ะ หอมหอม กินสดๆ อร่อย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่ากินเสร็จจะตรวจน้ำตาลเท่าไหร่เนาะ หลังจากกินข้าวไป 1 ชั่วโมงอะค่ะ มันก็ต้องตรวจน้ำตาลหลังอาหาร เช้ากลางวันเย็น มา เดี๋ยวเรามาตรวจน้ำตาลหลังอาหารกันนะคะ ไปในเครื่องนะคะ แล้วมันก็จะเป็นรูปหยดน้ำหยดเลือดนี่นะ แสดงว่า อันนี้พร้อมละ ก็เดี๋ยวแม่อันจะเจาะนิ้ว ปลายนิ้วนะคะ นิ้วไหนก็ได้เนาะ แม่อันจะเอานิ้วนี้เนาะ ตั้งไว้ที่เบอร์ 5 ค่ะ เจาะเลย เห็นไหมเลือด เลือด เห็นเลือดบ่ แล้วมันก็จะดูดเลือดไปอัตโนมัติเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะนับเวลา 5 4 3 2 7.3 นะคะ 7.3 ค่ะ แม่อันต้องทำแบบนี้ค่ะ 2 อาทิตย์ค่ะ 7.3 แล้วก็ออก เครื่องก็ดับไปเลย แล้วเดี๋ยวมาตรวจ เดี๋ยวแม่อันก็ต้องมาตรวจอาหารหลังอาหารเย็นอีกนะคะ ทำอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ 2 อาทิตย์